หา Toyota Cross มือสองไว้ใช้งานมีเข้ามาแล้วนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งจุดแปด ตัวสปอร์ตครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สีขาวนะ เลขไมล์ไม่เยอะด้วยแสนกลมๆเลยนะ รถปี ยี่สิบสอง รถหน่วยงานนะครับ ครบสัญญาเช่า สภาพสวยพร้อมใช้นะครับ ดูสภาพภายในนะ ตัวรุ่นนี้ได้การตกแต่งภายในเป็นโทนสีดำเบาะหนัง นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ การันตีไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำมีเล่มพร้อมโอน หน้าเดิมนะครับ ท้ายเดิมนะสำหรับคันนี้นะ ราคาก็เปิดอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้าร้านมาด้วย ใครที่หารถ เอส ยู วี ห้าที่นั่งไว้ใช้งานนะครับ ในครอบครัวนะครับ ลองดูเลยคันนี้ สภาพเบาะหนังสวยๆ พวงมาลัยไม่ลอกนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนโลครับคันนี้นะครับ ได้จอทัชสกรีนพร้อมกล้องเกียร์อัตโนมัติ แอร์ออโต้ครบครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับคันนี้นะครับ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลย ใครจะจัดไฟแนนซ์คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจโทรเลยครับ เบอร์ติดต่ออยู่ที่หน้าโปรไฟล์ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ